องคมนตรีรุดตรวจเยี่ยมให้กำลังใจเยาวชนและครอบครัวอุปถัมภ์ในโครงการสานใจไทยสู่ใจใต้รุ่นที่ ยี่สิบเอ็ด ประชาชนผู้ประสบภัยจากรถยื่นคำร้องขอความช่วยเหลือจากกรมขนส่งทางบกเปิดรับสมัครแล้วที่ดากาชาดจังหวัดปทุมธานีเริ่ม ยี่สิบสี่ เมษายนถึง สิบสี่ พฤษภาคมศกนี้
สนับสนุนโดยเครื่องสำอาง โฟร์ ดับเบิลยู Solution นวัตกรรมใหม่ในการบำรุงรักษาผิว สี่ ขั้นตอนจากเกาหลี เมล็ดพันธุ์ฮอกเก็ตนามู ลดอนุมูลอิสระส่วนเกิน และยับยั้งไขมันส่วนเกินในตับ ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากประเทศเกาหลี
สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านสู่ช่วงเวลาข่าวท้องถิ่นจังหวัดปทุมธานีทาง LC Cablewiz ศูนย์ข่าวรังสิตช่องที่ ยี่สิบสี่ เริ่มกันที่ข่าวองคมนตรีรุดตรวจเยี่ยมให้กำลังใจเยาวชนและครอบครัวอุปถัมภ์ในโครงการสานใจไทยสู่ใจใต้รุ่นที่ ยี่สิบเอ็ด ครับ ผู้สื่อข่าวรายงานนะครับว่าที่มัสยิดอาลียิสซากิรอยหรือมัสยิดลำสนุ่นอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์องคมนตรีพร้อมด้วยนายพงศธรสัจจชลพันธ์ผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานีและคณะได้เข้าตรวจเยี่ยมและให้กำลังใจเยาวชนและครอบครัวอุปถัมภ์ในโครงการสานใจไทยสู่ใจใต้รุ่นที่ ยี่สิบเอ็ด โดยมีโต๊ะอิหมัมรังสีคำชวัยเลขาคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยอิหมัมมัสยิดลำสนุ่นและคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดปทุมธานีให้การต้อนรับสำหรับโครงการสานใจไทยสู่ใจใต้ โดยได้รับการสนับสนุนจากคณะกรรมการมูลนิธิรัฐบุรุษพลเอกเปรมติณสูลานนท์มูลนิธิรักเมืองไทยและมูลนิธิพิทักษ์อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ร่วมกับกระทรวงศึกษาธิการกระทรวงมหาดไทยกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีหอการค้าไทยสภาอุตสาหกรรมสมาคมธนาคารไทยสภาธุรกิจตลาดทุนไทยและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้จัดกิจกรรมนำเยาวชนห้าจังหวัดชายแดนภาคใต้มาใช้ชีวิตร่วมกับครอบครัวอุปถัมภ์เพื่อให้เยาวชนที่นับถือศาสนาอิสลามในจังหวัดชายแดนภาคใต้ได้มีโอกาสเรียนรู้สภาพความเป็นอยู่และวิถีชีวิตของครอบครัวมุสลิมในกรุงเทพและจังหวัดใกล้เคียงเพื่อพัฒนาแนวคิดของเยาวชนในจังหวัดชายแดนภาคใต้ให้สามารถปฏิบัติตนเป็นผู้นำที่ดีของชุมชนในอนาคตเพื่อส่งเสริมสร้างความสัมพันธ์และเชื่อมโยงเครือข่ายระหว่างครอบครัวมุสลิมในกรุงเทพและจังหวัดชายแดนภาคใต้สำหรับจังหวัดปทุมธานีได้รับการคัดเลือกให้เข้าร่วมโครงการสานใจไทยสู่ใจใต้ตั้งแต่รุ่นที่หนึ่งเป็นต้นมา จนมาถึงปัจจุบันรุ่นที่ ยี่สิบเอ็ด และในครั้งนี้ในส่วนของอำเภอคลองหลวงมีเยาวชนจำนวน สิบสอง คนเข้าในครอบครัวอุปถัมภ์เพื่อให้เยาวชนได้นำความรู้ความเข้าใจที่ได้รับจากการอุปถัมภ์ของชาวจังหวัดปทุมธานีไปปรับใช้ในพื้นที่ภาคใต้ต่อไปส่วนโครงการสานใจไทยสู่ใจใต้เป็นโครงการที่ดีสามารถที่จะสนับสนุนการแก้ไขปัญหาความมั่นคงในจังหวัดชายแดนภาคใต้ได้ ก็เป็นโครงการที่ดีนะครับที่ทุกภาคส่วนต้องให้ความสำคัญ ต่อไปเป็นข่าวเกี่ยวกับพี่น้องประชาชนซึ่งประสบภัยจากรถและยื่นคำร้องขอความช่วยเหลือจากกรมขนส่งทางบก ผู้สื่อข่าวรายงานนะครับว่าจากการที่กรมขนส่งทางบกโดยท่านอธิบดีกรมขนส่งทางบกนายอัศไทยรัตนดีลกณภูเก็ต ซึ่งได้เซ็นอนุมัติประกาศเกี่ยวกับงบประมาณจัดสรรเงินช่วยเหลือผู้ประสบภัยจากรถสำหรับในการซื้ออุปกรณ์ต่างๆตามสิทธิประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ซึ่งในส่วนของสำนักงานขนส่งจังหวัดปทุมธานีก็ได้มีผู้เข้ามายื่นคำร้องจำนวน สิบแปด รายเพื่อขออนุมัติให้ความช่วยเหลือตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนที่ผ่านมาซึ่งเป็นวันแรกของการยื่นคำร้องและจะสิ้นสุดในวันที่ สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ซึ่งในส่วนของสำนักงานขนส่งจังหวัดปทุมธานีนะครับทางทีมงานผู้สื่อข่าวได้ไปสังเกตและก็ติดตามตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนที่ผ่านมาก็พบว่ามีผู้ยื่นคำร้องณปัจจุบันจำนวน สิบแปด รายเพื่อขออนุมัติให้ความช่วยเหลือจากการที่ประสบภัยจากรถอย่างไรก็ตามสามารถที่จะทำการยื่นคำร้องได้ที่สำนักงานขนส่งจังหวัดปทุมธานีหรือสำนักงานขนส่งที่ใกล้บ้านได้จนถึงวันที่ สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นี้ ก็เป็นสิทธิ์ของพี่น้องประชาชนนะครับซึ่งประสบภัยจากรถสามารถที่จะไปยื่นคำร้องได้จนถึงวันที่ สอง พฤษภาคมนะครับต่อไปเป็นข่าวเกี่ยวกับการเปิดรับสมัครธิดากาชาดจังหวัดปทุมธานีประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ผู้สื่อข่าวรายงานนะครับว่าจังหวัดปทุมธานีและเหล่ากาชาดจังหวัดปทุมธานีขอเชิญผู้ที่สนใจเข้าประกวดธิดากาชาดปทุมธานีสามารถยื่นใบสมัครได้ด้วยตัวเองซึ่งผู้สมัครต้องมีคุณสมบัติดังนี้นะครับเป็นสุภาพสตรีโสดและมีความประพฤติเรียบร้อยอายุตั้งแต่ สิบแปด ถึง ยี่สิบสาม ปีมีภูมิลำเนาพักอาศัยทำงานหรือศึกษาอยู่ในพื้นที่จังหวัดปทุมธานีการแต่งกายในการเข้าประกวดเป็นชุดไทยสมัยรัชกาลที่ ห้า เปิดรับสมัครธิดากาชาดปทุมธานีเริ่มวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จนถึง สิบสี่ พฤษภาคมศกนี้ ซึ่งในปีนี้งานกาชาดจังหวัดปทุมธานีจัดที่ห้างสรรพสินค้าฟิวเจอร์พาร์ครังสิตระหว่างวันที่ สิบหก ถึง ยี่สิบห้า พฤษภาคมและจัดประกวดธิดาปทุมธานีในวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม ด้านอาจารย์ดิษดานุชบุษบาผู้ประสานงานการจัดการประกวดเปิดเผยกับทางทีมงานถึงวัตถุประสงค์ของการจัดงานว่าเพื่อเป็นการส่งเสริมสาวงามจังหวัดปทุมธานีและงานกาชาดจังหวัดปทุมธานี
สำหรับวัตถุประสงค์ของการจัดการประกวดธิดากาชาดในครั้งนี้นะครับก็เป็นนโยบายของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานีและท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดปทุมธานีเพื่อที่จะต้องการสรรหาสาวงามซึ่งเป็นลูกหลานของชาวปทุมนะครับและรวมถึงเป็นการประชาสัมพันธ์การจัดงานกาชาดจังหวัดปทุมธานีซึ่งก็จะจัดขึ้นเมื่อวันที่ สิบหก ถึงวันที่ สิบ ยี่สิบห้า พฤษภาคมนะครับที่จะถึงนี้โดยคุณสมบัติของ การประกวดธิดากาชาดเนี่ยก็จะต้องเป็นสาวโสดนะครับอายุตั้งแต่ สิบแปด ถึง ยี่สิบสาม ปี แล้วก็มีภูมิลำเนาอาศัยอยู่ในจังหวัดปทุมธานีนะครับหรืออาจจะศึกษาหรือว่าทำงานอยู่ที่จังหวัดปทุมธานีก็ได้นะครับโดยสามารถมาสมัครได้ที่มหาวิทยาลัยปทุมธานีตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเลยนะครับซึ่งจะประกวดขึ้นเนี่ยในวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมที่จะถึงนี้นะครับ
ช่วงต่อไปพบกับน้ำหมานคลายทุกข์ครับ
ไม่ได้รับความเป็นธรรม มีเรื่องร้องเรียน แจ้งน้ำหมาน ศูนย์ แปด เจ็ด แปด ศูนย์ เจ็ด เก้า หก หก เก้า สวัสดีครับทีมงานน้ำหมานคลายทุกข์วันนี้มาอยู่ที่ถนนเอราวัณสองตำบลคลองสองอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีกับความเดือดร้อนของชาวบ้านเรื่องถนนเป็นฝุ่นทีมงานน้ำหมานคลายทุกข์ลงพื้นที่ตรวจสอบบริเวณถนนเอราวัณสองตำบลคลองสองอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีกับปัญหาถนนเป็นฝุ่นสร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนผู้ใช้ทางจึงขอวิงวอนนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองท่าโขงนายไทยทองปางช่วยนำรถน้ำมาฉีดพ่นถนนช่วงเวลาเร่งด่วนที่มีผู้ใช้ทางจำนวนมากด้วยครับทีมงานน้ำมันคลายทุกข์วิงวอนเทศบาลท่าโขงช่วยชาวบ้านด้วยครับ
และทั้งหมดนี้คือข่าวท้องถิ่นจังหวัดปทุมธานีทาง LC Cable ที วี ฝากประชาสัมพันธ์ถึงสมาชิก LC Cable ที วี ทุกท่านนะครับทาง LC Cable ที วี จะทำการปรับปรุงช่องสัญญาณระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบเจ็ด เมษายนศกนี้อาจทำให้ช่องสัญญาณเกิดมีปัญหาและมีการดับนะครับก็ต้องขอกราบอภัยมาณโอกาสนี้ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมวันนี้ผมและทีมงานลาไปพร้อมกับภาพปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจคลองหลวง ในโครงการ เอ็น พี ดี สวัสดีครับ
ฟ้
นที่เราร่วมกัน คือฝันที่เป็นจริง เราพร้อมทำทุกสิ่ง เพื่อมุ่งหน้าสู่ฝั่งฝัน มีความสงบสุข รอเราอยู่เป็นรางวัล มีที่ให้ลูกหลานได้เติบโตขึ้นเป็นคนดี ชุมชนและตำรวจจับมือกระชับมัน มาช่วยกันสร้างสรรค์สู่สังคม อันสุขี ภัยยาเสพติด มันบ่อนทำลายชุมชนนี้ มาเถิดมาน้องพี่ยังมีตำรวจอยู่คู่กัน ชุมชนนี้ไม่มี ไม่มีพื้นที่ให้ยาเสพติด ขอทุ่มเทอุทิศ ทั้งใจทั้งกายขจัดภัย เพื่ออนาคตชนในชาติ เพื่อลูกเพื่อหลานตลอดไป ขอจดจำคำขวัญจนขึ้นใจไม่มีที่ให้ กับยาเสพติด
ถุงสองร้อยแล้วเนี่ย ก็เป็นพันอย่างนั้นน่ะ แปดสี่ถุงใช่ไหม ยอด
ชุมชนนี้ไม่มี ไม่มีพื้นที่ ให้ยาเสพติด ขอทุ่มเทอุทิศ ทั้งใจทั้งกายขจัดภัย เพื่ออนาคตชนในชาติเพื่อลูกเพื่อหลานตลอดไป ขอจดจำคำขวัญจนขึ้นใจไม่มีพื้นที่ให้ยาเสพติด ตำรวจภูธรภาคหนึ่งคือที่พึ่งช่วยคบคิด เมื่อเห็นใครหลงผิด เราพร้อมใจแก้ไขปัญหา ไม่มุ่งหน้าปราบปรามแต่มุ่งมั่นช่วยเหลือนำพา ไม่เพียงเยียวยารักษา จะเป็นนาวาสู่อนาคตสดใส ตำรวจชุด เอ็น พี ดี คือผู้บรรเทาทุกข์สังคมไทย ยาเสพติด จะหมดไปเมื่อประชาร่วมใจ กับ เอ็น พี ดี